สวัสดีครับแฟนหงส์แดงทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RedDevotee ที่นี่เด็กหงส์เช่นเคยครับ
จากวันแรกถึงวันนี้ของโมฮาเหม็ด ซาลาห์ เมื่อปี 2017 ในวันที่ลิเวอร์พูลประกาศเซ็นสัญญาจากโรม่า มีแฟนบอลไม่น้อยที่สงสัย เขาจะไหวไหม เพราะตอนอยู่เชลซี เขาเคยถูกมองว่าไม่ work สำหรับพรีเมียร์ลีก แต่ใครจะรู้ว่าวันนั้นคือจุดเริ่มต้นของตำนานคนใหม่แห่งแอนฟิลด์ บทที่ 1 จุดเริ่มต้นที่ถูกตั้งคำถาม ซาลาห์ย้ายมาด้วยค่าตัวประมาณ 34 ล้านปอนด์ ซึ่งถือว่าสูงสำหรับสโมสรในเวลานั้น หลายคนมองว่าเขาคือดีลเสี่ยง แต่คล็อปกลับเห็นศักยภาพ และบอกว่าเขาคือคนที่จะเปลี่ยนเกมของเรา บทที่ 2 ปีแรกที่โลกต้องจำ ฤดูกาล 2017 ตอน 18 ซาลาห์ซัดไป 44 ประตูทุกรายการ สร้างสถิติใหม่พรีเมียร์ลีก 32 ประตูใน 38 เกม ทุกครั้งที่เขาวิ่งตัดเข้าในจากด้านขวา แฟนบอลรู้ทันทีว่าอะไรบางอย่างกำลังเกิดขึ้น เพลงเชียร์โมซาลาห์ running down the wing ดังลั่นแอนฟิลด์ บทที่ 3 จากนักเตะใหม่สู่ราชาแห่งแอนฟิลด์ เขาไม่ใช่แค่เครื่องจักรถล่มประตู แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังของทีม พาทีมไปชิง UCL 2018 แม้เจ็บในนัดชิง แต่เขากลับมาแก้มือในปี 2019 และยิงประตูสำคัญใส่สเปอร์สในนัดชิง จนพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ 6 บทที่ 4 แชมป์พรีเมียร์ลีกที่รอคอย ปี 2020 เขาคือกำลังหลักที่พาลิเวอร์พูลปลดล็อกแชมป์ลีกในรอบ 30 ปี ช่วงเวลานั้นไม่มีใครกล้าปฏิเสธว่าถ้าไม่มีซาลาห์ลิเวอร์พูลอาจไม่ใช่ทีมที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ บทที่ 5 มากกว่านักฟุตบอลสำหรับแฟนๆ ซาลาห์คือมากกว่าผู้เล่น เขาคือแบบอย่างของความพยายาม ความถ่อมตัว และการเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลก เขาคือฮีโร่ของชาวอียิปต์และยังเป็นที่รักของชาวเมอร์ซีไซด์ บทที่ 6 วันนี้และวันพรุ่งนี้ ปัจจุบันซาลาห์อายุ 32 ปี เสียงลือเรื่องการย้ายทีมดังขึ้นเรื่อยๆ ตลาดซาอุก็ยังตามจีบ แต่ทุกครั้งที่เขายังสวมเสื้อแดงลงสนาม แอนฟิลด์ก็ยังตะโกนชื่อเขาเหมือนวันแรก ไม่ว่าจะถึงวันอำลาเมื่อไหร่ ความทรงจำที่เขาสร้างไว้ แชมป์ ประตู รอยยิ้ม และเพลงเชียร์จะยังคงอยู่ตลอดไป จากวันแรกที่ถูกตั้งคำถาม สู่วันนี้ที่ไม่มีใครเถียงว่าเขาคือตำนาน นี่คือเรื่องราวของโมฮาเหม็ด ซาลาห์ ราชาแห่งแอนฟิลด์ผู้เปลี่ยนความสงสัยให้กลายเป็นศรัทธา